ทำนายฝันพญานาครัดตัวการฝันเห็นพญานาครัดตัวนั้น โดยทั่วไปแล้วถือเป็นนิมิตที่ดีและมีความหมายเชิงบวกครับ อย่างไรก็ตาม ความหมายที่แท้จริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน และความรู้สึกที่คุณมีในฝันนั้นๆ ลองดูคำทำนายที่เป็นไปได้ดังนี้ครับ ความหมายทั่วไป โชคลาภและวาสนา การที่พญานาคมารัดตัวมักถูกตีความว่า คุณกำลังจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ หรือมีวาสนาที่ดีเข้ามาในชีวิต อาจเป็นในเรื่องการงานการเงิน หรือเรื่องส่วนตัวการอุปถัมภ์ค้ำชู พญานาคเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีความเมตตา การที่มารัดตัว อาจหมายถึง การที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจการปกป้องคุ้มครอง พญานาคยังเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้ายหรืออันตรายต่างๆ การเปลี่ยนแปลงในชีวิต บางครั้งก็อาจสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น เช่นการได้งานใหม่ การเริ่มต้นธุรกิจ หรือการได้พบเจอเนื้อคู่พิจารณารายละเอียดเพิ่มเติมในความฝัน ความรู้สึกในฝัน รู้สึกดี ไม่กลัว หากคุณรู้สึกดี มีความสุข หรือไม่กลัวเลย ในฝันแสดงว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาอย่างแท้จริง รู้สึกกลัว ตกใจ หากรู้สึกกลัวหรือไม่สบายใจ อาจเป็นเครื่องเตือนใจให้ระมัดระวังเรื่องบางอย่าง แต่โดยรวมแล้วยังถือว่าเป็นนิมิตที่ดีอยู่ครับ เพียงแต่อาจจะต้องใช้ความอดทนมากขึ้น ลักษณะของพญานาค พญานาคสีทอง เงิน มักจะหมายถึงโชคลาภเงินทองที่จะเข้ามาอย่างมหาศาล พญานาคสีเขียว น้ำเงิน อาจเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญงอกงามในชีวิตคำแนะนำ เมื่อฝันดีเช่นนี้ ควรทำบุญทำทาน หรือทำความดีเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองครับ นอกจากนี้ควรหมั่นพิจารณาการใช้ชีวิต และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพื่อรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาครับ เลขเด็ดนำโชคจากฝันพญานาครัดตัว จากความฝันเห็นพญานาครัดตัว ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดี และสื่อถึงโชคลาภ การอุปถัมภ์และการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต ตัวเลขที่มักจะถูกนำมาตีความจากความฝันลักษณะนี้ ได้แก่ เลข 5 พญานาคมักถูกเชื่อมโยงกับเลข 5 เนื่องจากมีลักษณะคล้ายงูใหญ่ หรือพญานาคบางองค์มี5เศียรเลข 8 เป็นเลขมงคลที่สื่อถึงความร่ำรวย ความมั่งคั่ง และความไม่มีที่สิ้นสุดคล้ายกับการรัดตัวที่เป็นการพันเกี่ยวกัน เลข 9 เป็นเลขสูงสุดในศาสตร์ตัวเลขไทย สื่อถึงความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ดังนั้นชุดตัวเลขที่น่าสนใจ และสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้จากความฝันนี้ อาจเป็น 58 85 59 95 89 98 หรือหากตีความเป็นเลข 3 ตัว อาจเป็น 589 985 ค่ะ สำหรับท่านไหนอยากให้ทำนายความฝันเรื่องอะไร หรือคุณฝันอย่างไร ช่วยคอมเมนต์มาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ